เย
เอ๊
ได้เวลามาพูดคุยนะคะ
ใช่ค่ะให้นับพูดก่อนดีกว่าอยากพูดเยอะเลย
จริงๆอย่าพูดเยอะเลยเรามาพูดถึงตัวละครกันก่อน
ใช่ ตัวละคร ค่ะ
เอาใครก่อนดีจ๊ะ
เอาพอชก่อนดีกว่า
ได้ พอชก่อน
คือ
อืม <laughs> ไม่เราฟังพี่แก้มพูด
<laughs> เราฟังพี่
ว่าพี่แก้มจะเปิดประเด็นเรื่องไหนก่อนหนูก็เตรียมละเตรียมละ
อ๋อ คือมีความรู้สึกว่าEP นี้เขามีบทบาทเยอะมากแล้วเขามีความละมุนมีความหวานมีความน่ารักมีความเป็นคนรักเพราะเขามีความรักอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ใช่ ใช่หนูก็รู้สึกว่าเห็นถึงอีกมุมหนึ่งในความอ่อนโยนความน่ารักเวลาเขามีแฟนอย่างเงี้ยเพราะเขาบอกว่าคินเป็นแฟนคนแรกเนาะพี่แก
จริงไหม อืม ใช่ อืมออกเดทครั้งแรกอืม
ไปทำการบ้านใช่ แบบไปทำการบ้านอะว่าแบบอยากไปเดทที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วมันต้องเริ่มต้นยังไงปรึกษามันก็เหมือนชีวิตจริงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คนไม่เคยมีแฟนอย่างเงี้ย
จริงอืม
เออคนไม่เคยมีความรักอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอยากปรึกษาว่าจะต้องทำยังไงอืม
ใช่ใช่ ใช่ แล้วแบบเขาใส่ใจทุกรายละเอียดแบบมากจริงแบบทุกอย่างแบบว่าคือคินอยากได้อะไรแบบแล้วคินแบบต้องการอะไรคือจะหาแบบหามาให้พาไปชวนทำนู่นทำนี่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
หมดเลย ทำนี่ ทำ moment ที่แบบคนสมัยนี้เขาทำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่แบบอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักอ่ะ
น่ารักมากแล้วเขาก็มีความคือคลั่งรักมาก
อืม ใช่
คลั่งแบบสุดๆอ่ะทั้งคู่อ่ะอื
ใช่ไม่ใช่แค่พอสนะคินก็ข้างรักคือคินเขาเหมือนกับเคยมีแฟนมาแล้วเนาะเขาก็ในระดับหนึ่งแต่พอสอะด้วยความที่เพิ่งเป็นแฟนคนแรกด้วย
ม เออใช่ใช่ อืม
เขาก็เลยดูแบบทุ่มมากในหลายๆอย่างอะเออในการวางแผนอะไรอย่างเงี้ย
ทุ่ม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 สุดๆใช่ค่ะ
อืม
แล้วน้องก็จะแบบยังไงอ่ะ คือยิ่งตอนหลังโดนคุณตะวันหลอนอีกหลอกเขาก็คิดว่าโดนหลอกอีกเขาก็จะระวงระแวงคือเขาก็จะแบบมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะ
เออ ใช่ น้องกลัวผีอ่ะ
กลัวเออใช่เขากลัว
อืมเพราะตอนแรกเขานึกว่าเป็นผีใช่ไหมแต่ตอนท้ายก็คือจังหวะนั้นรู้เลยไม่ใช่ผีเพราะเดินมาม่อซ่อแล้วเตรียมล้มอ่ะ
ใช่ ไม่ใช่ ล้มอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้ว่าล้ม acting หรือว่าล้มยังไงนะจริงๆคือพูดตรงๆเลยนะคือแยกตัวละครกับชีวิตจริงนะแต่บอกเลยว่าอีตะวันเนี่ยหนูพูดเลยนะหนูใช้คำว่าอีเลยเนี่ย
เออ เออ
<laughs> คือหนูรู้สึกถึงแบบว่ากลิ่นอายความดราม่ามาจากตะวันพี่แกเข้าใจปะ
คือ ใช่แล้วเราไม่อยากให้มา
เออมันเลยแบบ
มันกำลังสนุกอ่ะ
ใช่มันเลยแบบว่ามันมีกลิ่นอาย
กำลัง in love อ่ะ
ตอนนี้คือไม่ว่าตะวันจะมาดีมาร้ายแต่ดูจากตัวอย่างแล้วคำพูดคำจามันก็น่าอืม
ไม่ ไม่ดีเลยดราม่าแน่นอน
น่านะ ใช่จริง
มาหาเรื่องมือที่สามอีกแล้วเนี่ย
ใช่
อืม
อ่ะไปคุณคินก่อนละกัน
เออคุณคินอ้า
<laughs> คุณคินคุณคินก็น่ารักคือ
ย น่ารักมาก
คุณคินอ่ะ เหมือนเอาชีวิตในป่า เอ้ยเขาติดป่าเนาะเหมือนเอาชีวิตในป่ามาอยู่ในชีวิต
ค่ะ ชีวิตจริงส่วนหนึ่งเออ
จริงตอนนี้แล้วเพราะว่าเขามีความรู้สึกดีกับพอสแล้วคือตอนอารมณ์ตอนนี้คือแฟนกันแล้ว
ใช่ แฟนกันแล้วค่ะ
แต่แอบคบแค่นั้นเองแอบคบไหมอืมแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่เปิดเผย แล้วเขาแบบโอ้มีอะไรที่ฟัดเหวี่ยงกันโอเคมีเข้ากันมากคู่นี้อะ
ใช่ คู่นี้ ไม่รู้สิรู้สึกว่าเคมีคู่นี้คือมันคนรักจริงๆใช่มันคนรักจริงๆอ่ะ
คู่นี้ดีมาก คือไม่เมคไม่อะไรอะมันธรรมชาติมากๆมีทำเสียงอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วจบอะอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ใช่มันแบบว่า เออ เออมันน่ารักอ่ะมันเป็นความรักที่แบบว่ามันเออล้นนะคือมันเต็มที่แล้วอ่ะอืม
น่ารัก ใช่ค่ะ
จริงจ้ะขอไปอีกคู่หนึ่ง
อืม
คิมเช่
ค่ะ อ้า
หนูรู้สึกว่าคุณคิมอ่ะพูดออกมาว่าตอนที่นั่งคุยเรื่องพ่อแม่พอรถชนใช่ไหมจ๊ะ
ย เออเออ อืม
แล้วเขาบอกว่ามันเหมือนเสียเวลามามากแล้วอะในความรู้สึกหนูนะหนูคิดว่าน่าจะพูดถึงปอเช่
อืมอืม ใช่แล้วก็เขาโทรมาแล้วยังไม่รับสายอืมอืม
อืม ใช่เราไม่ยอมรับสายแล้วพอน้องมาก็ทำเหมือนจะแบบหนีแต่โกหกว่า
ไม่อยากเออ
ทำเพลงปะอะไรของเขาอยู่สักอย่างอะ
มีเออใช่ใช่ใช่
ซึ่งในความรู้สึกหนูคือแบบเอาอะไรวะตอนแรกคือแบบยังแบบดูดีๆกันอยู่เลย
เออมันต้องมีอะไรแน่นอนพี่คิดว่า
ใช่ คือคู่นี้เหมือนระยะเวลาเขาเว้นไปเนาะเราก็ไม่รู้
เราตามไม่ติดอ่ะอืม
เออมันเหมือนแบบมันเว้นไปเยอะอะเราเลยไม่รู้ความคิดคุณคิมว่าตลอดเวลาเขาทบทวนตัวเองยังไงบ้าง แต่ในความรู้สึกหนูอะน่าจะเป็นอารมณ์ตอนเนี้ยมันน่าจะเป็นเหมือนกับว่าเขารู้แล้วแหละว่ามันไม่แบบเหมือนกับ น้องไม่ควรเข้ามาในแวดวงเนี้ยคือเขาไม่อยากเอาน้องเข้ามาเกี่ยวกับตัวเองหรือเปล่า
พ่อแม่ อืมแต่พี่ก็คิดไปในมุมของพ่อแม่ทำไมอยู่ดีๆให้สืบเรื่องพ่อแม่
อืม
เหมือนแบบว่ายังไม่เจอเขาสืบแล้วยังไม่เจอเลยว่าใครเป็นคนชน
อืม ใช่แต่หนูรู้สึกว่าพ่อแม่ส่วนหนึ่งแต่หนูอะรู้สึกว่าคิมอะห่างจากปอเช่อะเพราะว่าเหมือนด้วยความที่เขาอยู่ในสังคมแบบนี้อะ
อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้ปอร์เช่
เออไม่อยากให้ปอเช่เข้ามาหรือเปล่า
เข้ามาอยู่ อืม
มันดูแบบมันดูห่างไกลจากน้องมากเลยอะปอเช่มันดูแบบ
เออฉันยังเด็กอ่ะ
เออแล้วคือแม้แต่พอร์ตอะปอเช่ยังไม่รู้เลยว่าพอร์ตมาทำงานอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
มันก็เลยแบบเป็นประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะเดาเดาเอาเองอะไรอย่างเงี้ยว่าเออคิมอาจจะแบบสับสนด้วยทั้งเรื่องที่ต้องสืบ
อืม
ไหนจะแบบตัวเองก็เริ่มมีความรู้สึกก็เข้าหาเขาแบบไม่บริสุทธิ์ใจอีกแล้วไหนจะเรื่อง
เออเออหลายอย่างในตัวเขา
เออ หลายอย่างในตัวเขาเพราะเขาเองก็เป็นลูกมาเฟียพูดง่ายๆ
เออเขา
แล้วปอเช่เป็นแค่แบบเด็กธรรมดามากเลยอะถ้าเกิดเอาเข้ามาหนูว่าวุ่นวาย
เขาต้องมีเหตุผลสักอย่างที่เราต้องรู้แหละอืม
อืม ใช่ใช่คือต้องรอลุ้นเลยอะ
แต่ตอนน้องร้องเพลงเขาก็เออ
ลุ ย หนูบอกเลยนะว่าคนอย่างเด็กอย่างปอเช่นะคือใครไม่หลงรักก็บ้า
อืม ใช่
จริง
เก่งมากแล้วแบบ ดูดิยิ้มอะไรอย่างเงี้ยน่ารักอ่ะ
ใช่ แล้วคำพูดคำจาเขาอะคือเขาไม่ได้ทำตัวแบบมาให้น่ารำคาญอะ
อืม
คือเราจะปฏิเสธคนคนนี้ลงได้ยังไงอะพี่แก้ม
รู้จักแบบตื้อรู้จักแบบเออ
ใช่ แล้วแบบว่าเออฟังหน่อยนะ พอฟังเสร็จก็คือกลับเลย ไม่ได้ใช่ คือไม่ได้มีอาการที่จะแบบว่ายื้อว่าพี่อย่างงู้นอย่างนี้คือแค่บอกว่าชอบไม่ชอบบอกด้วยนะครับแล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบได้ใจไปเลยอะอีตรงแบบว่ากลับอะแบบ
อืม น้องเหมาะมากนะแสดงออกมาแบบเหมาะมากเหมาะเหมาะน่ารักพี่ก็ชอบคนนี้บ้างเหมือนกัน
ใช่ น่ารักมากหนูชอบคู่นี้มากอืม หนูว่าเคมีคู่นี้มันค่อนข้างแบบ น่ารักอ่ะ
น่าจะมาแสดงคู่กันนะ
เอออยากให้มี
สักเรื่องหนึ่งอ่ะ
คือเออสักเรื่องหนึ่งแบบเต็มๆอ่ะเออเขาน่ารักจริงเขาน่ารักจริงเคมีอ่ะ
อืมจริง แค่พี่ดูคุณคิมพี่ก็ละลายแล้ว
คือเอาง่ายๆอ่ะรอยยิ้มคุณคิมเวลามองปอเช่อ่ะใช่ไหมพี่แก้มใช่ไหม
แล้ว โอเช่อะมันมีเลสไนอ่ะเออ
มันเป็นความรู้สึกที่แบบมันเป็นความรู้สึกเอาง่ายๆนะทุกคนเหมือนเราอ่านนิยายอ่ะ
แบบ อยู่ ข้างในแล้วเราอินตามอ่ะอินตามอ่ะอืม
ใช่ เหมือนเราอ่านนิยายสักเรื่องหนึ่งเราทุกคนคิดภาพที่แบบพระเอกแอบมองนางเอกเวลาทำตัวน่ารักหรือโกโก้หรืออะไรสักอย่างที่แอบมองโดยนางเอกไม่รู้ตัว
เออ
คิมเช่แสดงเวอร์ชันนั้นออกมาได้ดีมาก
ใช่ดีมาก
มันเหมือนเป็น feel นั้นเลยแค่เขามองแบบอะไรเงี้ยคนนึงมองด้วยสายตาเอ็นดูอีกคนมันก็น่าเอ็นดูเคมีมันก็เลยดูแบบดีมากเข้ากันมากถึงจะออกมานิดเดียวแต่แบบคือโดนตกอ่ะคู่นี้แบบตกจริงๆ
เข้ากันใช่ค่ะ จริงจริง
จริง
เหมาะมากค่ะ
ใช่น่ารักมากก็ต้องรอตามต่อไปว่าจะยังไง
อืม โอ้อยากรู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร
เออ
รอสืบเรื่องพ่อแม่อีกอืม
ใช่ แล้วก็ขออีกคนหนึ่งที่
ค่ะ
EP นี้ออกมาที่เราเอ๊ะคนชื่อเต็มที่เมาอยู่ที่ร้านจ้ะที่บอกว่าเพิ่งอกหักมาหรืออะไรมา
เออเออเออ
หนูนึกว่าจะเห็นฉากเขาวันนี้ว่าสรุปเขาอกหักอะไรยังไงใช่
เออว่ากับใครกับใครอะไรอย่างนี้
เพราะว่าที่เราอะรอสามคนนั้นน่ะที่ตอนเขา
ที่เราบอกว่าตอนเขาไปเต้นรำด้วยกันเต้นด้วยกันอ่ะเออ
ใช่ ใช่ และที่เขาเอื้อมมือไปจับน้องเต็มใช่ไหมคนนั้นน่ะกับ
เออ ข้างหลังอ่ะอืม
ตอนที่นั่งเมากันอยู่แล้วมันเป็นแบบเหมือนสามคนนั่งกันน่ะ
เออเออแล้วก็นั่งซบกันอ่ะ
ยังไม่โผล่มาเรายังไม่รู้
ใช่ สรุปว่าอกหักแบบไหน
ใช่คือว่ามันใช่คู่สามคนนั้นไหมที่เราลุ้นเออว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่โผล่มา
ที่เราคิดหรือเปล่าเออ ใช่ค่ะ
<laughs> EP นี้คือแบบว่ามีประมาณนี้
มีอะไรให้น่าติดตามอ่ะมีแต่วันนี้แหละอีกคนนึง
ใช่ เอออีตะวันอุ้ยทุกคน <laughs> แต่คือไม่รู้ว่าคือมันขึ้นนะมันอยากเรียกอีแล้วอะ
พี่ก็ผีอีตะวันเออ เหมือนพี่ก็ไม่ชอบเลยอะเขาไม่น่าเข้ามาในบทบาทของหนังเรื่องนี้เลย
เพราะเขาหล่อมาก <laughs>
เพราะตอนสุดท้ายอะพอมาขัดผิวชวีวันน่ะ
คนหล่อเลย
จมูกโด่
ใช่
งโอ้โห
หล่อมาก
หล่อมากเลย
แต่เราพูดในถึงเรื่องตัวละครแล้วกันนะเราไม่เน้นคนนะคือถ้าเป็นตัวละครเนี่ยรู้สึกแบบขัดใจ
อืม เหมือนมาลายๆอ่ะ
ใช่บอกเลยว่าขัดใจ
มาหาเรื่องอ่ะ
คืองงอะว่าแบบ เอาพี่แก้มคิดสภาพนะมาหลายวันใช่ไหมตามฮอสกับคุณคินอะ
อืมใช่
แล้วทำไมมันไปทุกที่เลยเขาไปเดทกันก็ไปเจอ
อืม
เออพอถ่ายรูปก็เจอติดอยู่ด้านหลังในเขาเรียกว่าอะไรในบ้านใช่ไหมที่แถวบ้าน
เออใช่ใช่เหมือนตามหลอกหลอนทุกที่เลยจริงๆก็เจอ
ใช่ไปวัดก็เจอ แล้วคือคนเราอะถ้ามันแบบแล้วคือทำไมมันแต่งตัวม่อซ่ออะไรอย่างเงี้ยทุกวันคือแบบ
อืม เหมือนโดน
งงอะ
เหมือนโดนแบบก็จากที่คุณคิดเล่าให้ฟังอะค่ะ
อือหือ
ว่าเขาก็หักหลัง
อืม
ข้อมูลไปให้ชาวอิตาลีเขาก็น่าอยู่ในวงการนี้แล้วก็โดนเนรเทศมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พี่คิดว่า
เป็นไปได้
แล้วก็สมซ้อไม่รู้จะไปหาใครแล้ว
ใช่
หาทางออกไม่ได้หาที่ยืนไม่ได้
หรือว่า
อืม
แผน แผนกลับมาทำตัวแบบว่า
อืม เออ
ไอ้เนี่ยหรือว่า
จริง จริง
ถ้ามึงกลับมาเป็นแผนไหม
ทำตัวให้น่าสงสารเพราะว่าตอนสุดท้ายตอนเมื่อกี้อะมันยังบอกเลยว่าเออมึงกลัวไอ้พอดมึงกลัว
ใช่ กลัวอะไรเออ
ไอ้คิมเรื่องอะไรกลัวมันจะกลัวกลัวว่ากูจะมาหลอกว่าไม่แน่เป็นแผนนะเพราะว่าหนังเรื่องนี้ยังไงมันก็มาเฟียมันก็ยังมีเรื่องธุรกิจอยู่
ใช่ ใช่มันก็ต้องมีเรื่องธุรกิจหรือแบบเขาเรียกว่าแบบอะไรอะวงการเนี้ยเนาะพวกเนี้ย
วงการนี้อยู่
มันยังต้องมีกลิ่นอายความแบบเทาๆความแบบว่า
อ๋อ
ธุรกิจเอาเปรียบกันอยู่อะไรเงี้ยไม่รู้นะเดา
แผนไม่แน่พี่คิดว่าอาจจะมีส่วนแล้วพอจะต้องช่วยเออเออด้วยกัน
หน้าแตกไปด้วยกันนะ หน้าแตกไปด้วยกัน
แล้วพอก็ต้องมาช่วยคุณคินอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนี้ระวังไว้สองทางคือโดนไล่ออกมากับอีกแบบหนึ่งคือเป็นแผนมันนั่นแหละ
อืม อืม
ที่อาจจะร่วมมือกับอิตาลีอิตาเลียนอะไรของมันอะหรือร่วมมือกับใครสักคนน่ะในการเข้ามา
เออเออเออใช่ แล้วมาหาเรื่อง อืม
หาคุณคินเพราะครั้งที่แล้วมันทรยศคุณคินไปใช่ไหมจ๊ะคนเราอะนะ อ่ะมันก็
สันดานมันไม่ทิ้งหรอกค่ะ
อืม มันก็คนเรามันอาจจะกล้าในการกลับมาทรยศซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่
<laughs> อืม ใช่ใช่
เรานี่แบบ สรุปเขากลับมาเป็นคนดีหน้าแตกมาก
ไม่ดีไม่ดีดูจากอีพีต่อไปอ่ะไม่ได้ไม่ได้
character ที่คุยกับพอดแล้วอะไม่ใช่
โอ้ยอยากดูอีกอ่ะ
คนดี
ไม่ไหวอ่ะ
<laughs> อ่ะ best scene ก่อนหนูก่อนละกัน best scene
เออนัดก่อน
best scene หนูพูดตรงๆเลยนะ
ที่ตรงไหนดีวะ
<laughs> อันนี้คือแบบพูดแบบเปิดใจนะจ๊ะ
ค่าเปิดใจ
คือเปิดใจเลยเนี่ย จาก EP 7 ตอนแรกเนี่ย หนูชอบมากแบบทุกตอนทุกจังหวะเลยนะแต่พอมา
อืม อืม
EP 8 เนี่ย หนูรู้สึกว่าเขาเรื่อยๆ
อืมอืม
คือแบบเรื่อยๆในความสัมพันธ์คินพอที่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นพอตอนแรกหนูดูมาเรื่อยๆเลยนะ แต่พอจังหวะเขากลับมาบ้านอะ
อืม
ที่พี่แก้มบอกว่าอย่าหอมกันสิแบบเดี๋ยวบริการตั้งแต่เดินเข้ามาในบ้านแล้วเขากอดหอมกันจนไปหยุดที่อีจูบกันตรงน้ำตกตรงนั้นอะ
เออ เออ เออเออเออ
ไปยันแบบเข้าไปเรื่อยๆยันลงน้ำ
ลงน้ำอืม
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคือหนูชอบมากคือจากความที่ตอนแรกเออดูได้เรื่อยๆโอเคโอเคสักพักแบบ พอเพลงขึ้นนะพี่แก้มเข้าใจ
เออ
feel ใช่ปะ
มันเป็นข้นขึ้นใช่
ใช่
มันเข้มข้นมากจริง
พอเพลงขึ้นบทบวกกับภาพที่แบบโอ้โหแบบ
แล้ว feel ที่ทั้งคู่แบบประกอบเพลงไปอ่ะอืม
ใช่ คือหนูไม่รู้นะว่าหนู react ออกไปยังไงแต่ในใจหนูตอนนั้นคือแบบโคตรดีคือแบบ
อืม
โหจังหวะนี้คือแบบโอ้ยดีมากเลยอะคือแบบ
ดีมาก ดีมากจริง
เออเนี่ยมันเป็นที่จริงอะมันเป็น moment ความรักที่แบบเออสื่อให้เห็นจริงๆว่าเขารักกันมากคือใน EP นี้คือเขาพยายามจะสื่อความรักของ KinnPorsche จริงๆอะว่าแบบคู่นี้มันรักแบบรักแล้วก็รักมันแฟนแฟนแฟนอะเออมันแค่แอบคบกันแค่นั้นเองอะไรเงี้ย
รักมากใช่ใช่ อืม
นั่นแหละแล้วยิ่งฉากแบบจูบในน้ำอะไรในน้ำ ตั้งแต่เดินกลับบ้านมายันจูบในน้ำอะหนูชอบหมดเลยตั้งแต่เพลงขึ้นแบบอะไรคือทุกอย่างดีมาก
อืมอืมอืม อืม
ภาพเสียงแบบ
ทุกอย่างเลย
จริงทุกอย่างดีมาก
จริงค่ะ
พี่แก้มล่ะมี best scene ไหม
พี่
มันเยอะ
มันเยอะมาก
อืม
ก็คือมันเป็น feel อารมณ์ของความ รักที่มอบความคลั่งรักคืออะไรอย่างเงี้ยพี่ชอบมาตั้งแต่เปิดเลยอะ
อืม อืม ใช่ใช่คือพี่แก้มเป็นคนชอบดูอะไรแบบนี้ไง
เออก็ชอบหมดเลยแล้วมีการแบบหอมแก้มกันจุ๊บแก้มกันตลอดอ่ะมันเป็นการแบบสานสัมพันธ์ความรักที่แบบเติมความหวานเหมือนที่เจแนะนำอ่ะ
เออ อืม อืม จริงจริง ใช่ใช่ใช่
เออแล้วก็มีชอบในความที่พอดแบบแสดงความรักที่เออจะพาแฟนไปเดทยังไงนู่นนี่นั่นน่ะคือ
อืม
EP เนี้ยบอกไม่ได้เลยว่าจะฉากไหนบ้างจริงๆค่ะ
อืมอืม คือ สรุปให้เลยก็คือพี่แก้มชอบทุกฉากที่KinnPorscheอยู่ด้วยกัน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
<laughs> จริงจริงจริงอันนี้จริงน่ารักมาก
ทุกฉากเลยอ่ะ
อืม
ที่เขาแบบอยู่ด้วยกันทุกเรื่องเลยอ่ะ
อืม
EP นี้ชอบหมดเลยค่ะ
ใช่หนูก็ชอบแล้วหนูเห็น
อืม
detail อะไรเล็กๆน้อยๆตรงที่แบบเขาไปนั่งกินคาเฟ่ด้วยกันนะจ๊ะพี่แก้มตอนแรกจะพูดแล้วแต่ลืมพี่แก้มเห็นไหมที่แบบว่า
อืมอืมอืม
<laughs> ตอนแรกแบบเอามาเสิร์ฟแล้วแบบว่าขอช้อนใหม่อ่ะที่
เออเออใช่
ตอนแรกหนูก็ไม่ได้อะไรหนูก็คิดเอ๊ะนอกบทหรือเปล่าวะหรืออะไรยังไงเอาสรุปเด็กเสิร์ฟเอาช้อนใหม่มาให้จริงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ detail ตรงนั้นก็น่ารักดีนะก็คิดว่าเอ๊ะเขาตั้งใจใส่เข้าไปหรือจังหวะมันยังไงอะไรยังไงเออเออ
อืมอืม เออเออ เออไม่แน่ใจอาจจะเป็นจังหวะก็ได้นะ
ใช่แต่ว่ามันเป็นแบบกิมมิกเล็กๆน้อยๆอ่ะเออซึ่งมันดูเหมือนเราไปร้านอาหารจริงๆใช่มันดูเป็นธรรมชาติดูเป็นแบบเหมือนแบบมาเดทกันดูเป็นธรรมชาติอะไรทุกอย่าง
อืม ใช่ค่ะดูเป็นธรรมชาติ ดูเป็นธรรมชาติ น่ารักมากทุกตอนยิ่งตอนถ่ายรูปด้วยกันอีก
ใช
อ้า
่
ยพี่ก็ชอบ
คาเฟ่นี่ตอนถ่ายรูปด้วยกัน mood ดีมากเลยเนาะหนูชอบมาก
ดีมากแบบพุบพับพุบพับ
ใช่แล้วตอนไปวัดที่พรบอกว่าที่พอซื้อเขาเรียกอะไรอ่ะ
ซื้อลูกชิ้น
ลูกชิ้นมาให้อ่ะ
อืม
เราไม่มีน้ำจิ้มอ่ะพอคุณคิมถามพอจะรีบลุกเอาไปแบบโหอันนั้นก็โคตรดีอ่ะ
เออ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วของเขาทุกฉากเลย
จริงจริงอันนั้นดีมากดีมากจริงๆและอีตรงวัดอะที่เราเห็นว่าเหมือนมีคนอะสงสัยไม่ใช่หรือเปล่าเพราะว่าตรงนั้นหนูเห็นเป็นเสื้อดำพี่แก้มเห็นเป็นเสื้อดำปะอืมแต่ตะวันมันใส่เสื้อขาวเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะตัดไป
น่าจะเป็นคนเดินผ่าน เออพี่เห็นเสื้อดำพี่เห็นเสื้อดำ ใช่ค่ะ ใช่เราตัดไปเพราะเราเป็นคนชอบสังเกต
<laughs> อ่ะ ใช่ใช่แบบมันผุดขึ้นมาพอดีแล้วมันยืนตรงนั้นพอดีอ่ะ
อืม เออ แล้วมันเห็นพอดี
ใช่แต่อาจจะแบบคนเดินผ่านเนาะ
คนเดินผ่านใช่แล้วพวก
อืม
location ทุกตอนเนาะ
อืม
ทุกฉากของ EP นี้ค่ะ
ใช่
ทั้งฉากวัดฉากทำบุญ
อืม
ฉากที่แบบไปคาเฟ่
คาเฟ่
เนาะ
ใช่
คือมันได้หมดเลยอะ
จริง
แล้วฉากในบ้านที่นัทชอบอะ
รู้ฉากในบ้านหนูชอบมาก
โอ้ แบบโอ้โหเดินเข้ามาแล้วเป็นน้ำตรงน้ำตกเดินเข้ามาแล้วก็มีแสงสีเสียงที่แบบ
จริง ใช่ อืม
ทุก EP นี้ชนะเลิศเหมือนกันค่ะ
เหมือนแบบเขาเปิดมาให้ดูแบบเรื่อยๆก่อนตอนแรกๆอุ๊ยแล้วก็แบบอุ๊ย
อืม อ้าวอืม
เห็นแล้วความหวานหยดย้อยอะไรอย่างเงี้ย
ย้อยมาก
แล้วก็มีขำนิดๆเนาะกลัวผีอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
พยายามจะทำให้ขำเพราะว่าเดี๋ยวอีตะวันมา
อืมนั่นแหละอืมไม่อยากพูดถึงมันละ
เออเดี๋ยวแบบว่าทำให้แบบไม่เครียดมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเครียด
แต่ EP เนี้ยจบเหมือนอะไรรู้ปะ <laughs> รู้สึกเหมือน จบแบบขั้นกูตอนที่ ของไบร์ทวินที่ขั้นกูที่พี่แก้มจำได้ไหมที่มีฉากหนึ่งที่ เหมือนตัวอย่างตอนต่อไปอ่ะจบที่ว่า
อ่า
สารวัตรหรือทายสารวัตรกับทายโดนลุมไอ้สารวัตรโดนลุมต่อยหรืออะไรสักอย่างอะที่สนามฟุตบอลอะ
อ่า เออเออจำได้
จำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
แล้วพอมา EP นี้ แล้วพอมา EP ต่อไปก็จบแบบเหมือนตัวอย่างอะไรอย่างนั้นใช่ไหมของตอนนั้นส่วนตอนเนี้ย
อืม อ่าอ่า
<laughs> รู้สึกเหมือนใช่ไหมจบเหมือน feel แบบเปิดมาว่าแบบเดี๋ยวอีตะวันจะมาแต่เล่าเรื่องตะวันน้อยมาก
นั่นแหละ ใช่ เออถูกต้อง
เข้าใจปะมันเลยแบบหนูเลยรู้สึกแบบเมื่อไหร่ตะวันจะมาวะเมื่อไหร่จะมันเลยลุ้นมันเลยลุ้น
ก็ใช่จริงมันลุ้นตลอด
ใช่ว่าแบบแต่มันก็จบที่ตะวันมาตอนท้ายเหมือนกันอะแล้วมาลงเพราะฉะนั้นก็คือ
มาตอนท้ายอีก
ตะวันก็คงแซบอยู่ใน EP ต่อไป
ต่อไปแซ่บแน่นอนจากที่พี่ดู
แต่ที่จริงอะเปิดตะวันมาขนาดนี้แล้วน่าจะเล่ามาตอนนี้เลย
น่าจะเล่านิดนึงอะอย่างน้อยเนาะ
เออน่าจะเล่ามาตอนนี้เลย
ก็นั่นไงก็เปิดมาแล้วก็มา
ใช่หนูว่าด้วยความที่ EP 7มันวืบวับแบบสนุกมากแล้วพอมา
น้อยไป
EP
อืม
8มันจะดูแบบเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ค่ะ
มันก็เลยแบบไม่หรอกอีกใจก็อยากเจอตะวันแล้วไง
อยากเจอแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เออ อยากจัดกับมันสักหมัดเลย <laughs> อยากรู้ไงอยากรู้
เออจริงจัดมันไปเลย นั่นแหละ
โอเคก็ประมาณนี้นะจ๊ะ
อืมประมาณนี้ค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจ๊ะกด sub กดทุกอย่างให้เราด้วยค่ะทุกคนแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจพูดคุยกับพวกเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือว่าตอนไหน
ตอนไหน <laughs> ก็เข้ามาแชร์กันค่ะ
ใช่จ้าเข้ามาพูดคุยกันนะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะจ๊ะไปเจอกันคลิป
ใช่
EP ต่อไปนะจ๊ะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย